สวัสดีครับพี่น้องท่าพอนาเป็นยินพ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ต้มซุปหางงัว ต้มซุปต้มส้มล่ะพี่น้องเอ้ย ผมตำไม่ไหม้เลยห้อยห้อยห้อยฮ้อนห้อยห้อย นี่ ต้มซุปหางงัว อื้อหือ พาพี่น้องกินแซ่บๆใส่ใบมะขามผมเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ท่ายี่ห้องนะครับเด้อยังมื้อแลง ขอโทษขออนุญาตใส่เสื้อแบบนี้ได้อพี่น้องเด้อมันร้อน โอ้ยมันสิยากบ่ แม่นบ่พี่น้อง คันบ่ขวมสิเจ้าของซะ อื้อ อู้ว้าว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  ใบมะขาม ต้มส้มอะ แบบต้มส้มเลย ผมต้มเบิดมื้อเลยมื้อนี้ มันบ่เปื่อยเปื่อยยากยากพี่น้องอันนี้ หางงัวแหม แต่ก็แปลกคือกันเพราะว่าตอนนั้นผมซื้อไปผมต้มสองชั่วโมงก็เปื่อยแล้วอันนี้หาง หางอันนี้โอ้ต้มผมต้มสี่ห้าชั่วโมง แฮ่งต้มแฮ่งแข็งไปหน้าโอ้ยมันแม่นบ่วะ พี่น้องนี่มันร้อนเลยใส่ใบมะขาม ต้มส้มก็ว่าได้ต้มซุปก็ว่าได้ มาพี่น้องแซ่บๆกันพร้อมเฮ็ดแจ่วขมบ่พี่น้องแจ่วขมกินกับแจ่วขม มาพี่น้องมามามา ข้าวเหนียว จวดมาเลย ตอนนี้ผมถ่ายประมาณ สองทุ่มแล้วพี่น้องเด้อ ผมจะถ่ายกลางคืนเห็นบ่ เออมันเข้าท่าดีเว้ยผมสิถ่ายตอนกลางคืนละบัด มันบ่วูบวาบ นี่แจ่วขมพี่น้องพี่น้องบ่เห็น ผมซื้อมา ร้อยห้าสิบบาทหางหนึ่ง อื้อหืออ้วนฮ้อนเลย อ้วนตัวยๆเลย สดกัน เอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นจังได อืม นี่ แซ่บเลยครับพี่น้องแซ่บเลยมากินกันได้พี่น้อง สองทุ่มแล้วเนี่ย ครับ อันแก้วขมอือเนี่ย มื่นซ้ำ อืมขอบ จัดแก้วบ่พี่น้อง ผมบ่เข้าใจว่า ผมเคยซื้อไปกินเทื่อนึงแล้วผมต้มประมาณสองชั่วโมงมันเปื่อย แต่อันนี้ผมต้มสี่ห้าชั่วโมงบ่เปื่อยบ่ป๊าด แต่ว่าที่ผมซื้อไปมันสิบ่หางมันจะบ่ดำแบบนี้ มันจะเป็นหางอวบๆขาวๆใหญ่ๆจักหน่อยผมซื้อไปสองร้อยมื้อ อันนี้ผมซื้อไปร้อยห้าสิบต้มจั่งใดก็ ป๊าด เบิดมื้อเบิดวันเนาะมันเป็นจั่งใด พี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ ก็เปื่อยอยู่แต่ว่าหั้นบ่ถึงกับเปื่อยแบบ มันโดนโพด อืมไปบักขำ ดีๆบ่วูบวาบ อืม ยาบ่ แจ่วขมเนาะ โอ้ยพี่น้องบ่เห็นเนาะโอ้ อืม ความ อืมอือหือ แขวห่างซะ เนื้อมันเปื่อยเด้พี่น้องแต่ว่าหนังมันข้างนอกนั่นเปื่อยครับ เปื่อยอยู่เลย อื้อหือ ฮ้อนพี่น้อง เป็นขี้กระแห่มัน มันนี่โซ่ขี้แห่ อืม ฟ้าอ่อน มักสไตล์นี้บ่พี่น้อง กินแบบมันโหดมันบ่ ผมจะจัดให้ อืม หอม อืม ต้มเบิดมือ มันเป็นเตาถ่านมันอาจอาจจะ เบื่อเลย ฝากติดตามแฟนเพจนำเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อครับนี่คือได้คือกันเด้อ ถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมา ว่า เป็นหยังคือบ่เห็นกินกับแฟน แม่น้องแพรไปอยู่บ้านบ่ แฟนผมกลับไปอยู่บ้านแล้วไปดูแลแม่เพิ่น ป่วย เจ้าของก็ป่วยแม่ก็ป่วย มีแต่แนวป่วย <laughs> นี่พี่น้องแจ่วขมใส่ไปเลย อืม แซ่บ หมู คักขนาด โอ้ยมีแต่ก้าง <laughs> ไขมันล้วนๆ ครับ มา เข้าท่า อืม จ้ำแจ่วขม เบ๊ะเลย แจ่วขม จักหน่อย อืม มันมันเข้ากัน จัดแจ่วบ่แบบ อืม หนัง คัก หอมแดงครับ หอมแขก อืม ข้าวแก้วห้างบัดห้างเอ้ย ครั้งแรกที่ผมถ่ายดึกปาน ครั้งแรกที่ผมถ่ายดึกปานเนี่ย มันสิโอ้ โอเคบ่พี่น้อง แจ่มบ่ มันหอม หอมพวกนี้มันออกมาต้มด้วยหลาย หอม หอมพวกเนื้อคือเนื้อตุ๋นเนื้อหยังผมต้ม โอ้ สี่ห้าชั่วโมง อีหลีบ่ได้ตั๋ว อืม นี่ละ ครับครับ โอ้สุดยอด โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ผมจะถ่ายตอนกลางคืนแล้วมันแจ้งดี โอเคนะครับนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ